ซีดานเปิดโคตรโค้งและโดมงโคตรโหด โอ้โห
サポートがあります。
และโดพักบอลได้ลูกนี้วอลเล่เต็มตรีน เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านต้อนรับสู่ช่องลุงต่ายสายบอลกันอีกแล้วเด้อและคลิปนี้เรามากันกับ challenge ทดสอบ meta ใหม่นั่นก็คือ meta เปิดโหม่งนั่นเองเรียกว่าเป็น meta ที่ผมรอคอยมานานนะเพราะว่านักเตะในสไตล์โดในสไตล์โหม่งเก่งๆนักเตะตัวใหญ่ๆมันจะได้กลับมาโหดสักทีแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงเท็จแค่ไหนนะที่ว่าสายเปิดโหม่งจะกลับมาพังอาจผมก็เลยจะมาทำการทดสอบในแรงจริงๆเลยว่าลูกเปิดโหม่งมันจะเป็นลูก meta จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาทดสอบ challenge นี้ไปพร้อมๆกันนะครับและผู้ที่จะมาทำการทดสอบลูกโหม่งทรงพลังในคลิปนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากลูกรักของผม1ใน2กองหน้าที่ผมรักที่สุดในชีวิตผมนั่นก็คือโรนัลโดทั้ง2โดเลยทั้งโดอ้วนและโดนี้และคลิปนี้โดนี้โอ้กูเรียก CR7 ดีกว่า CR7 จะรับหน้าที่เป็นพระเอกโดยผมจะทดสอบทั้งแผนหน้าเดี่ยวและหน้าคู่ในแรงแชมเปี้ยนจะเล่นหน้าเดี่ยว2เกมและจะเล่นหน้าคู่อีก2เกมนะครับและผมจะมุ่งไปเปิดอย่างเดียวจะเข้าทำในรูปแบบนี้อย่างเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเปิดเข้ากลางให้โดจะไม่ทำประตูแบบอื่นเลยใน challenge นี้นะครับใครจะว่ามุ่งก็ช่างคลิปนี้อยากทดสอบจริงๆว่าจะมงดีขึ้นจริงหรือเปล่าและนี่ก็คือราคาของโดในปัจจุบันเอามาฝากกันเผื่อมีใครอยากใช้ตามนะและเหตุผลทำไมต้องเป็นโดมันไม่ใช่ชอบส่วนตัวอย่างเดียวนะคือโดเนี่ยเป็นกองหน้าที่ส่วนตัวผมคิดว่ามงดีเกือบจะที่สุดสำหรับผมแล้วแหละแล้วก็ไม่ใช่แค่มงดีอย่างเดียวไงลูก tap in ลูกพักบอลยิงพักบอล volley และการจบสกอร์ทุกรูปแบบอะผมว่าโดมันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วโดยเฉพาะการรอจบที่จุดนัดพบเนี่ยผมว่าโดเนี่ยโนหนึ่งและย้ำอีกทีว่าอันนี้ส่วนตัวนะด้วย work rate ด้วย AI ของเขานั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันว่า4นัดใน rank เนี่ยพี่โดจะมงเข้ากี่ลูกนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันท้ายคลิป เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่แผนหน้าเดี่ยวก่อนนะครับ2เกมแล้วก็จะไปต่อที่แผนหน้าคู่อีก2เกมนะหน้าเดี่ยวก็จะประมาณนี้เลย 4-3-3 Holding โดยที่เราจะมีกาลินชาเป็นตัวเสิร์ฟคอยปั้น CR7 ของเราให้เป็นดาวซันโวในคลิปนี้ ว่าแล้วเราก็จะไปหวดในแรงกันเลยครับว่าโดจะโหดขึ้นสักแค่ไหนในเมตานี้ และนี่ก็คือโฉมหน้าคู่แข่งเราในแมตช์แรก มาดูกันว่าเขาจะโดนเราโขกไปกี่เมล็ด OVR ทีมเขาก็โหดไม่ใช่เล่น
サッカーファンの皆さん、こんにちは。スタジアムのこの興奮が伝わっているでしょうか。実況は私、西岡明彦。
พี่โดบอกเลยว่านัดนี้
解説はサッカー脳を鍛えるでおなじみ、トゥニシタカシさんです。
พร้อมที่จะโขกบอลแตก แล้วแนวรับที่เราต้องเผชิญในนัดนี้ก็ส่วนสูงมีไม่มากนะวิดิตมาเกส
さて、サッカーファンなら見逃せないこの試合、レアル・マドリードがオディシャ
น่าจะมงสบายอยู่
ガリンシャ、
และ นาทีที่ 7 เท่านั้นเองการินชาเลี้ยงมาแล้วครอสงามๆโดวิ่งเข้ามาโขกเป็นประตูเรียบร้อยเลยครับผม
ボールを運んでいます。これはいけそうだ。決まった。先制ゴール。序盤から得点が生まれています。
บอกแล้วว่าโนหนึ่งเรื่องการเข้าทำที่จุดนัดพบเรื่องโขกก็โนหนึ่งเช่นเดียวกัน ด้วยความที่เขาหาช่องเข้าทำฉลาดเป็นอันดับต้นๆของเกมบวกกับเมตานี้ที่ทำให้สายเปิดมงกลับมามงได้ดีขึ้นกลับมาพังงาดได้อีกครั้ง
プレーを見てみましょう。この高い精度のクロスが決定機につながります。そしてこのヘディングパス、さすがクリスティアーノ・ロナウドといったシュート。
บอกเลยว่าเป็นฝันร้ายของกองหลังอย่างแน่นอน
さあ、負けれるか。ここでジダン、
แล้วซีดานจะลองครอสงามๆโอ้โหโคตรโค้งลูกนี้แล้วโดบอกไม่เหลือครับ
ドリブルパス、選択肢は一つだけではありません。ゴール。
ป้อนมางามๆโค้งๆขนาดนี้จะไปเหลือหาอะไรโดบอกสู
これが2 点目。この選手は調子を上げてきています。
้
見てみましょう。
โอ้ซีดานเปิดบอลโค้งกว่าปีกอีกดูนะโอ
このクロスの先には味方がいます。
้
そしてクリスティアーノ・ロナウドのこのヘディング、
น้ำหนักละมุนขนาดนี้โดบอกหวานเจี๊ยบแน่นอน
うまく合わせましたね。
แม่แต่ซีดานกาลินชานี่เข้าขากันจริงๆ
もう一度ガリンシャ。
และครอสเข้าไปลูกนี้โดนี่เกรงคอมงมาตั้งแต่เมื่อวาน
ガリンシャ。サポーターからはまたハイコールが湧き上がっています。
มันจะไปเหลือหาอะไรและตอนนี้ก็มงแฮตทริกเป็นที่เรียบร้อยนะแฮตทริกจากลูกมงล้วนๆโอ้โห
見ましょう。いいクロスを上げてきましたね。
มงโหดจริงๆ
そしてフィニッシュはヘディングでしたね。
เนี่ยเห็นไหมโดตั้งคอมงตั้งแต่เมื่อวาน
立ったまま頭で合わせました。アレキサンダー・アーノルド。
แล้วลองครอสอีกทีลูกนี้ลูกสี่จะมาไหมยังไม่มาครับโดนสกัดไว้ได้
隙間。
มาดูฝ่ายตรงข้ามได้โขกบ้างลูกนี้เป็นประตูเลยมาเกส
決まった。ゴー点差。
เฮ้ยจริงว่ะเฮ้ยมงดีขึ้นจริงมาเกสตัวเตี้ยๆมาเกสเป็นกองหลังที่สูง180ต้นๆแต่มงได้เฉย
残り時間わずかとはいえ、同点へのガリンシャ。ガリンシャです。
อย่างนี้ก็มันนะสิโดบอกเมตานี้มีมาเพื่อโดแล้วก็มงอีกลูกหนึ่งเป็นลูกมงลูกที่4 ในเกมเดียวโอ้โหมันจะโหดไปไหนเนี่ยสายเปิดมงนี่บอกเลยแพทนี้หวานเจี๊ยบแน่นอนนี่ขนาดเกมแรกนะเฉพาะลูกมงของพี่โดนี่จัดไป 4 ดอกคนเดียวแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ
入ったゴール。ここで追加点。試合終盤にリードを2 点に声が出ます。まずはこのクロスから中の選手へボールが渡ります。そしてこのヘディング。さすがクリスティアーノ・トレント・アレクス、試合終了です。レアル・マドリードが見事な試合運びで勝利を収めました。
พี่โดเหมาคนเดียวเลย 4ดอกจากลูกมงเน้นๆโอ้โหทีนี้เราสายมุ่งสายเปิดมงนี่ยิ้มเลยเห็นแบบนี้แล้วการลงแรงเกมแรกใน
いやー、接戦を見事。こういう試合は選手たちに自信をつけてくれますね。
challenge เปิดมงอย่างเดียวนี่ก็บอกเลยว่าโดโคตรสะเดามงคนเดียว4ลูกเน้นๆในเกมเดียวเลยนะครับโอ้ยไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆนอกจากคำว่า สุดยอด patch นี้นี่มันทำมาเพื่อโดจริงๆคือกูไม่ได้อวยโดนะแต่ meta เกมมันอวยเองมันทำให้โดนี่เรียกว่าแทบจะเป็นพระเจ้าเลยรู้สึกว่ามันมงดีขึ้นจริงๆอ่ะคือเมื่อ patch ที่แล้วอ่ะในช่วงหลังจากจบกิจกรรม TS เป็นต้นมานะรู้สึกว่าพวกโดพวกบัตเทนพวกเยอเกเลสพวกตัวสูงๆอ่ะกากกว่านี้เยอะพออัพ patch นี้มาโอ้โหโคตรเกิด หลังจากคลิปนี้นี่กูว่าโดราคาขึ้นแน่นอน พวกโด พวกฮาแลนด์ พวกด็อกบาร์ พวกแฮร์รี่เคนเนี่ย พวกมงดีๆอ่ะ โอ้โห กลับมาเทพสัสๆแน่นอนครับ แต่ว่าคลิปนี้อยากลองของ อยากลองเปลี่ยน RW เป็นแกเรตเบลบ้าง นี่เลยพญาวานอนเตรียมลงไปทำเกมนะ ตำนาน BBC ต้องจุติแล้วจังหวะนี้ แต่อย่าดีกว่า เพราะว่าคลิปนี้จะมารีวิว challenge การมงของโรนัลโดอย่างเดียว คนอื่นไม่เกี่ยวเบนเซม่ามึงพักก่อน ยังเป็น BBC ไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่เข้าระบบอะไรที่ไม่เข้าระบบก็อย่าไปฝืนกูไม่ใช่อโมริม ไปต่อกันที่แมตช์ที่ 2 เลยดูซิว่าโดจะโขกได้กี่เมล็ดนะครับ แมตช์นี้เราก็เจอกับทอดแหนมไก่ หรือว่าสเปอร์นั่นเอง และนี่ก็คือ line up ของเขากองหลังตัวไม่สูงมากอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบอีกแล้วโดบอกและแกเรตเบล
楽しみにしていた方も多いのではないでしょうか。実況は西尾。クロード・マケレレ、ベイルへの高いパス。
วิ่งสอดมาลูกนี้เห็นโดยืนรอที่จุดนัดพบเปิดเข้าไปแล้วโดมงไม่เหลือครับ
ベイル。クリスティアーノ・ロナウドの先制ゴールが炸裂。
โขกแบบ easy เลย แล้วก็ สู้ เฮ้ยแต่รู้สึกว่าเอาเบลมาเล่นง่ายกว่าการินชานะการินชารู้สึกว่ามันจะยังไงไม่รู้อะดูแปลกๆก็อย่างที่ว่าแหละ
リプレイですね。狙いすましたクロスを中の選手を抜いています。そしてこのヘディング。さすがクリスティアーノ・ロナウドといった。
meta นี้นักเตะตัวใหญ่กลับมาพังงาดเบลก็เลยได้รับอานิสงส์นั้นไปด้วย แล้วเบล
抜いた。周りを確認したい。
ควบไปแล้วครับ เห็นโดเติมมาแต่ไกล และจะเปิดด้วยเท้าขวาที่ไม่ถนัด แล้วโดก็เสือกโขกได้อีก โอ้โห
チームがリードを広げます。
ต้องชมทั้งเบลที่เท้าขวาก็เปิดแม่นแล้วโดก็หาช่องมงได้แบบเทพสุดๆ
これでスコアは2点差となりました。
จริงๆก็เทพมาแต่ไหนแต่ไรแหละ แต่ meta นี้มันดูเทพกว่าเดิมเท่านั้นเอง
映像が来ました。このクロスが決定機につながりました。
เนี่ยแกเรตเบลเปิดขวาก็หวังผลได้เหมือนเดิมนะไม่แย่
そしてクリスティアーノ・ロナウドのこのヘディング、うまく合わせましたね。
แค่มันก็ต้องแบบดูจังหวะมันนิดนึงอะไรแบบเนี้
との表示、ベイル。
ยว่าแล้วก็เปิดขวาให้ดูอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ แล้วโดจะได้ไหมไม่ได้ครับ โดนบังเสียดายเหมือนกัน
イエローがクリア。
แล้วมาดูช็อตนี้เทรนบอกกูขอเปิดบ้างกูอยากเกิดเปิดไปให้โดแล้วโดโขกบอลแตกเลยครับ
アレキサンダー・アーノルドに渡る。決まった。
โอ้โห
3ゴール目。
เปิดโค้งย่อยมาย้อยมาขนาดนี้
ハットトリック達成です。
มันจะไม่เหลือหาอะไรแล้วครับ
クリスさん、この選手は大活躍ですね。いいんじゃないですか。
โดบอกเสร็จเลย แล้วเทรนมันเจ้าแห่งการ crossing อยู่แล้วไง
映像が来ました。
ก็เสร็จเลยเลยครับโขกบอลแตกเลยโดบอก
アレクサンダー・アーノルドのクロスは精度が高いですね。最後はドンピシャのヘッド。
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในแมตช์ที่2 ครับแมตช์นี้ก็
試合終了。トッテナム、この一戦は敗北という結果に終わりました。
โดจัดไปอีก
相手のペースで試合が。
3 เมล็ดเน้นๆ โอ้โห ก็สรุปผลงานโด2นัดที่ผ่านมานะครับ ในแผนหน้าเดียว ลงแรง2นัดโดมงเข้าไปแล้ว7ลูก โหดแค่ไหนคุณก็ลองพิจารณาดูเอาเองเด้อผมนี่บ่อยากพากเลย อ้าวกูพากอยู่นี่หว่าไอสัตว์ สงสัยว่าแผนหน้าเดียวเนี่ยโดมันจะโหดเกินไป เดี๋ยวลอง เกมต่อไปเนี่ยไปใช้แผนหน้าคู่บ้างดีกว่าเนาะเดี๋ยวเขาจะหาว่าบั๊กเกินอะไรเงี้ยเดี๋ยวทีมงาน EA มาเห็นคลิปนี้เดี๋ยวแม่งไปปรับ patch เป็นมงกากลงอีกไม่เอานะไม่เอานะ ขอให้พวกกูชาว FC Mobile เนี่ย ได้มีความสุขกับการเปิดมงนานกว่านี้หน่อยเด้ออย่าเพิ่งมาเห็นนะ EA นะ แบบนี้ก็มันแล้ว ให้สายมงเขาได้พังงาดบ้างอ้าวหลังจากเปลี่ยนแผนเป็นหน้าคู่เรียบร้อย เราก็จะมาลงแรงกันในแมตช์ที่3นะครับ ว่าแล้วเราก็ไปจวดกันทันที มาอยากเจอแบบกองหลังเก่งๆอยากเจอฟันไดมาดินี่อะไรเงี้ย มีหรือเปล่าวะจัดให้หน่อยดิเอาเราเจอมาดริดเหมือนกันว่ะแต่พอเห็นตัวเลข OVR กองหลังโดนี่ลูบปากรอเลย
しています。
หวานอีกแล้ว
さて、誰もが待ちに待っていたこの試合、
อ้าวแล้วเราเจอกองหลังที่สูงไม่ถึง 190ทั้งคู่แบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับโดบอกเตรียมโขก
レアル・マドリードがガリンシャに戻します。
แล้วพักบอลมาลูกนี้ปั่นด้วยไส้ในกรอบมันจะไปเหลืออะไรแล้ว
ロナウド決まるか、決めた、先制ゴール、早くもリードしました。
相手から厳しいプレッシャーを受けながらもしっかりと決めてきました。
เนี่ยนะในบางจังหวะถึงจะขึ้นมงไม่ถนัดแต่ก็พักบอลได้อยู่ดีเห็นไหม
こういう選手がいるとつい頼りたくなりますよね。
AI โกง AI ฉลาดมากในการทำสกอร์แต่ถ้าจะเอาไปวิ่งสับๆตอกๆอันนั้นก็ถือว่ามึงเล่นไม่เป็นแล้วแหละเพราะโดมันต้องรอที่จุดนัดพบแน่ไม่ได้ลูกนี้เสียดาย
ジネディーヌ・ジダン、ガリンシャ。このエリアの
และซีดานแทงมาลูกนี้ให้กาลินชาเห็นโดแล้ว
敵陣に攻め込んできました。ここからどう相手の守備を崩していくのか。
และปาดเข้ามาโดบอกเรียบร้อย
チャンスです、ロナウド。
โดบอกกูเก่งตรีนรอยิงตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับเพื่อจังหวะนี้เลย
チームがリードを広げます。大きな1 点が入りました。
เนี่ยขนาดอยู่ข้างหลังเขานะก็วิ่งอ้อมมาชิงจังหวะยิงแบบหน้าตาเฉย
キーパーのポジションがずれた隙を見逃しません。
AI ฉลาดปะล่ะ
ジダン、
แล้วจังหวะนี้โดอยู่ข้างหลังเขาแต่ก็ยังวิ่งมาชิงจังหวะมงเป็นประตูแบบหน้าตาเฉยไม่แปลกใจทำไมโดถึงราคาแพงมันฉลาดในการทำ
ガリンシャ。今日のクリス役です。
リプレイが出ます。
สกอร์ไงยิ่งถ้าคนรู้จักทางบอลนะโดมันจะเก่งเป็นพิเศษ
まずはこのクロスですよね。味方の位置をよく見ていました。
แต่สำหรับใครที่จะเอาไป
そしてこのヘディング。
สับๆตอกๆเอาไปเลี้ยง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 อย่างเดียวเนี่ยโดมันก็จะกากสำหรับมึงไง
ジダン。
เนี่ยดูจังหวะนี้ก็โขกเข้าไปอีกโอ้โหใครมันจะมงคมเท่านี้วะ
ゴールゴール。終盤でさらに相手を突き放ちます。
ตอนนี้ก็ลูกมงเนี่ยใน 3 เกมที่ผ่านมาเนี่ยผมนับ
これでリードは3 点です。
立ちました。
ได้เป็น9ลูกแล้วนะ
クロスの上がった先には味方がいます。
นั่นเท่ากับว่าค่าเฉลี่ยในการมงแฮตทริกของโดเนี่ยเกิดขึ้นทุกเกมเลยถ้านับเป็นค่าเฉลี่ยนะ2นัดแรกเนี่ย
そしてクリスティアーノ・ロナウドへのこのヘディング、うまく合わせましたね。
ここでガリンシャ。
มงเข้าไป7ลูกนัดนี้ก็มงอีก 2ก็เป็น 9แล้วโดจะโชว์
クリスティアーノ・ロナウド。
skill เลี้ยงให้ดูเห็นไหมว่ามันเลี้ยงบอลไม่ค่อยคล่องอ่ะถ้าเอาไปใช้ผิดประเภทมันก็จะกลายเป็นกองหน้า
チャンスです、ロナウド。弾けるか、反応は試合終了です。
กองแกงกระหลงปงคนหนึ่งเท่านั้นเอง
レアル・マドリードにとっては残念な結果とな
และ จบแมตช์ที่3ในแผนหน้าคู่โดกระนำคนเดียว4ลูกไปเลยคุณจะหากองหน้าที่ทำสกอร์โหดแบบนี้ได้ที่ไหนอีก ก็ไปหาในตลาดซื้อขายไงควาย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปต่อกันที่แมตช์สุดท้ายแมตช์ที่4นะครับยังอยู่กันที่แผนหน้าคู่เด้อ แล้วก็ทวนอีกรอบหนึ่งตอนนี้สำหรับ challenge เปิดมงของเราใน3เกมที่ผ่านมาพรีโดกระแทกศีรษะพาบอลเข้าประตูไปแล้ว9เมล็ดมาดูกันว่าในแมตช์ที่4พี่โดจะโขกเพิ่มได้อีก
に福西崇史さんをお迎えしています。
กี่เมล็ดครับผมแล้วแมตช์นี้เราก็เจอคู่เซนเตอร์ที่สูงไม่ถึง
今日はどんなプレーが繰り広げられるんでしょうか。
190 อีกแล้วแบบนี้โดก็ลูบปากรอเลยมงกระจายอีกแน่นอนครับโดบอก
期待が高まるこの一戦、マンチェスターユナイテッドがレアル・マドリードを相手にします。
なかなか面白い顔合わせ。
ですね。
空気が変わります。
และกาลินชาก็มาตามนัดมองหาโดโดบอกกูมาแล้วเปิดมาเด้อ
クリスチアーノ・ロナウドです。入れば1 点リード。
เปิดไปก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเป็นประตูเรียบร้อยเป็นการมงทำประตูที่10ใน challenge นี้ของโรนัลโดครับผม
綺麗なこう描いたボールがカカの選手へ渡ります。
ใครจะมงโหดเท่าพี่โดกูโหยแล้วก็ตั้งแต่เล่นนักเตะที่ว่ามงเก่งๆมาเนี่ยผมก็ให้โดแล้วก็แฮร์รี่เคน
そしてクリスティアーノ・ロナウドのこのヘディング、うまく合わせましたね。ガリンシェ、
ここにロナウドがいます。
นี่แหละ ด็อกบาร์ก็มงดีมากนะถ้ามีจังหวะแต่มันหาช่องไม่ค่อยดีไง
ガリンシェ、ここはサポートがあります。
มันจะไม่สมบูรณ์แบบเหมือนโดในการหาช่องมงแล้วก็ลูกนี้พักบอลได้แล้วก็วนเล่แบบเต็มตรีนเลย
この選手は2点目。
ชู ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำประตูด้วยลูกมง
勢いが止まります。
まずはこのクロスですよね。
แต่ลูกนี้มันสะใจโกจริงๆวนเล่ด้วยซ้ายแบบหนักหน่วงแสบซวงสถานถึงรูดากแล้วกาลินชาก็ขยันวิ่งไปเปิดเหลือ
カカの位置をよく見ていました。そしてこのシュートです。
ガリンシャ。
เกิน แล้วโยนงามๆเข้าไปลูกนี้เอ้าโดเสือกวิ่งเลยป้ายซะงั้น
ボールをクリアしたものの、はい。
และจานของเราก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันครับ
ここで試合終了のホイッスル。レアル・マドリードの勝利です。
โอ้โห 4นัดนี่โดโหดทุกนัด
点差で勝利とはいえ、
กระหน่ำทุกนัด
どちらが勝ってもおかしくない接戦。
นัดสุดท้ายอาจยิงน้อยหน่อยแต่ก็ยังเป็นคนที่ผลงานดีเยี่ยมที่สุดในแนวรุกเหมือนเดิมเป็นคนแบกทีมเหมือนเดิม ซัดเบิ้ลไปนะครับแล้วก็มงได้1ลูก เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ challenge เน้นเปิดมงโดยมีพี่โดมารีวิวลูกมงให้ในคลิปนี้นะครับสรุปผลงาน4นัดในแรงแชมป์พี่โดเรามงเข้าไปถึง10เมล็ด10เมล็ดเด็ดดวงอะไรยิ่งนี้พี่โดเอ๋ย สำหรับสายเปิดโคก ดีใจด้วยพวกคุณกลับมาพังอาจแล้วนี่ขนาดเป็นโดกิจ TS นะที่เรียกว่าตัวมันเริ่มจะเก่ามากแล้วก็ยังโหดขนาดนี้แล้วลองนึกสภาพนะถ้าเป็นโดปีกัปตันเนี่ยหรือเป็นโดปีใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนแต่ก็ยังมีตัวที่มงโหดไม่แพ้โดเช่นเดียวกันนักเตะตัวนั้นก็คือแต่ก่อนที่จะไปฟังกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กระดิ่งระฆังให้ช่องลุงต่ายสายบอลด้วยขอบคุณหลายๆเอายังไม่กดอีกไอ้สัสและพวกที่หาช่องมงเก่งๆใกล้ๆเคียงกับโดก็มีแฮร์รี่เคนฟานบัตเทนด็อกบาร์แต่ด็อกบาร์มันหาช่องแบบขัดใจมึงนิดนึงนะต้องเล่นดีๆต้องใจเย็นๆส่วนตอเลสผมยังไม่ให้ใน list นี้ถึงตอเลสจะมีมงทรงพลังแต่ผมว่าเล่นจริงตอเลสมงไม่โหดเท่าที่ควรฮาแลนด์ก็เหมือนด็อกบาร์แหละถ้าได้มงเนี่ยมงดี แต่เสือกไม่ค่อยวิ่งหาช่องมงฉะนั้นการขึ้นมงและการวิ่งหาช่องมงโดสมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับกูครับ